ไหน มานี่ แน่ เอ้ย หายแล้ว มาเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม ColdC นะครับอยู่ในเกม Ark Survival Evolved EP ที่ สิบหก นะฮะ ก็วันนี้เราอยู่กับทีเล็กตัวใหม่ของเรานะครับ เนื่องจากทีเล็กตัวเก่าเราได้ตายจากไปแล้วนะครับ ซึ่งในขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่มันก็ขึ้นว่ามันถูกฆ่านะ กลับมาบ้านก็ไม่เห็นแล้วนะฮะ เหลือแต่เศษซากกระเป๋านะครับ จมอยู่ในน้ำ ก็คิดว่าน่าจะจมน้ำตายแล้ว เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ กับพวกแรปเตอร์นะ สาเหตุก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สัตว์ในบ้านเรามันเยอะเกินไปนะครับ มันวิ่งซ้อนไปซ้อนมาแล้วมันก็กดกันจมน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องเคลียร์สัตว์ออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เก็บเฉพาะสัตว์ที่เราจะใช้ไว้แค่นั้นพอนะ เดี๋ยววันนี้กะว่าจะไป บุกรังมังกรนะครับ ไปหาไข่มังกรนะครับมาฟัก แต่เดี๋ยวก่อนจะไปก็เคลียร์สัตว์ก่อนละกัน ดูดิ แน่นบ้านเลย คือเราเพาะสัตว์ไปเยอะไง แล้วมันตอนนี้มันเยอะเกินอ่ะ แน่นไปหมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะคัดเฉพาะเลเวลที่ เราใช้จริงๆนะฮะ จะเอา สองร้อยสี่สิบ อัพนะฮะ ถ้าต่ำกว่านั้นเราจะคัดออกให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาไป แยกสัตว์ก่อน หมาป่าเนี่ยเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยนะฮะ เพาะไปเยอะมาก เยอะจน ไม่มีที่อยู่แล้วต้องเอามาปล่อยข้างนอก แล้วข้างนอกก็เยอะอีก ออกลูกแบบต่อหน้าต่อตา นี่แยกออกมาแล้วนะ <laughs> เต็มเลย โอ้ติดอีก เอ้า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ พอมันอยู่กันเยอะๆจัดมัน แทบจะขยับตัวไม่ได้นะฮะ ดูโกเลมดิ เกือบมิดหัว ทีเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเกิดมันโดนกดนี่ จมน้ำตายได้แน่นอนนะฮะ มันเยอะจัดมันว่ายชนกันไปชนกันมา มันก็ขยับไม่ได้ไง กดกันจนจมน้ำ เพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์นะฮะ มา เตรียม เข้าสู่แดนประหาร ผมได้สร้าง ลานไว้เชือดสัตว์ของเรานะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ นี่เลย ตามมา เดินกันคอตกเชียว ไม่ต้องเศร้าน้อง เดี๋ยวไปเอาหมีมา โอเค พอเตรียมเสร็จแล้วก็ ไป ได้เวลาแล้วครับ ผมเตรียมอาหารมื้อสุดท้ายไว้ให้กับเหล่าสัตว์ของเราแล้วนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ ข้าวต้มมัด นะฮะ ซีโฟชาร์จ อันนี้ก็เป็นอาหารพิเศษนะฮะ มื้อสุดท้าย นะ เตรียมพร้อมให้อาหารน้องๆนะฮะ เฮ้ย ดีไม่ได้วางระเบิด ไม่งั้นตัวแตก เอาไป ตัวละก้อนสองก้อน รับไปฮะ สิบมัดเนี่ย เอาอยู่ปะเนี่ย แต่น่าจะได้นะ แรงอยู่นะฮะ ซีโฟ วางไป ก้อนสุดท้าย ไปครับ เตรียมตัว ขึ้นไปดูผลงาน เตรียมพร้อมนะฮะ เซตไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลา บอกลา เหล่าสัตว์อันน่ารักของเรานะฮะ เอาเฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ แล้วมันรอดเฉย หมดแล้ว อย่างนี้ต้อง พึ่ง Rocket Launcher แล้ว
Rocket Launcher.
อุ้ย อะไรวะ โดนได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ยิงติดอะไรวะ พังหมดแล้วมั้ง โอ้โห เรียบร้อย เห็นเลย นี่ไง โอ้โห ไปหมดเลย ต้นมงต้นไม้ป้อม โอ้โห ไม่ก็ ยิงติดอะไรวะ มันก็พ้นไม่ใช่หรอเมื่อกี้นะ เวรกรรม โอ้ย เฮ้ยเซ็ง เดี๋ยวกลับไปคราฟป้อมใหม่ก่อนนะ หลังจากรอมาเนิ่นนาน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้เวลามาสั่งต่อ ตอนนี้เราก็ขยับป้อมเดินหน้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะไม่ติดละ มา รอบนี้แกไม่รอดแน่ หลบหัว น้อง รับไป แพงแหก เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะน่ะ โดนแล้ว เฮ้ย เออ ตาย เออ กำแพงแหกหมดครับ เออ โห หมด อะไรวะเนี่ย หมดแล้ว ตายไปกี่ตัววะน่ะ หมียังรอดชิวเลย เฮ้ย ตายไปเยอะอยู่ เหลือไม่กี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว ที่เหลือเดี๋ยวเอาโกเลมมาไล่ตีก็ได้มั้ง เดี๋ยวกดอันเคมนะ แล้วก็เอาโกเลมมาตี จัดมาสิพี่โกเลม สั่งสอนมันหน่อย โอ้ยโกเลมตีนานจังวะ ทีเล็กไปช่วยหน่อยสิ ตีโคตรนานเลยโกเลม ได้เลือดเยอะอย่างเดียว ตีไม่แรงเลยนะ ก็โอเคครับพอเราเคลียร์สัตว์เสร็จก็ เดี๋ยวเตรียม ไปลุยรังมังกรกันนะครับ โอเค ไป let's go อ่า ลืมบอกนะ ตอนนี้ผมก็ ติดป้อมปืน automatic เพิ่มนะฮะ จะเป็นป้อมยิงอัตโนมัตินะ ทั้งหมดสี่ป้อมนะครับ บนหลังนก เดี๋ยวเอาไว้ใช้ยิงป้องกันตัว เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงหน้า รังของมังกรแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอมังกรเลยนะสักตัว ก็เดี๋ยวเปิดใช้งานปืนก่อน อุ้ยใส่ผิด น้องแจม ไปลุยครับ เอ๊ะมีมังกรเลยเหรอ ไม่มีนี่ เดี๋ยวนะครับหนึ่งตัว รอบบนเกาะนี้เราหนีมันนะ รอบนี้เราจะบินใส่ไปเลยนะฮะ มีป้อมปืนแล้วไม่ต้องกลัวมัน อ่าเบียงหน้าเข้ามาเลยน้อง ไหล ล่วงไป มีเปล่า นี่เราเจอไข่ไข่มังกรแล้วนะฮะ แต่เอ๊ะ ล่วงหมดเลย เดี๋ยวเราต้องเคลียร์มังกรในรังให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันมาหวดเราตอนกำลังจะเก็บไข่นะฮะ อันตรายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่บนนกเราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะเรามี ป้อมปืนคอยคุ้มกันอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเคลียร์แล้วก็ไปครับ เก็บไข่ Wyvern เลเวลเก้าสิบนะ ไข่ของมังกรมันจะตันที่เลเวลร้อยเก้าสิบนะ ร้อยเก้าสิบนี่คือสูงสุดนะ ถ้าเจอร้อยเก้าสิบก็แปลว่าเราได้ไข่ เลเวลเยอะสุดนะฮะ แต่ตอนนี้ยัง มาเด้มา เฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไรพังวะนะ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะ โอ้เชี่ยต้นไม้หาย อ๋อ นี่ไง เครื่องจ่ายไฟแหกไปแล้ว เฮ้ย มันกัดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยว ปืนอยู่ไหน เอาอยู่ในตัว เดี๋ยวต้องเอาปืนไปยิงสกัดก่อนนะ อยู่ไหน นี่ดิ มาแน่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ทำไมต้นไม้เราไม่ตีวะ เฮ้ย ต้นไม้ไม่ตีเฉย ไหน มานี่ แน่ บินโฉบไปโฉบมา เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว มันต้องกดให้ตื่นด้วยเหรอ โอ้โห ที่ต้องปลุกด้วย ต้นไม้หลับ โอ้โห มีหลับด้วย ผมต้องปลูกทุกต้นมันเนี่ย โอ้โห ต้องปลูกทุกต้น เออ พังไว้หมด สวย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ป้อมปืนก็ยิงไม่ได้ ต้นไม้พังหมด โอ้โห สวยแล้ว สวยแล้ว ปืนนี่ก็เหมือนจะยิงไม่เข้ามังกรเลยนะเนี่ย แต่ต้องบาเลต้านะฮะ มา อุ๊ย โดน รอวนมา รอวนมา นี่ไง เอ้ย สองเอสเด้ ลวง ยังเยอะ เอ้ย โหถึงว่าเวลร้อยห้าสิบห้า ถึกที่เป่งเลย โอ้โห หมดเลย หมด ต้นไม้ก็หมด ป้อมปืนก็ยิงไม่ได้ โห แม่ง มันกัด ไอ้เครื่องปั่นไฟเราพังไง ปืนมันเลยไม่มีไฟฟ้านะ ยิงไม่ได้ จบเลย ต้นไม้ก็ลืมกดปลุก เพิ่งรู้ว่ามันมีหลับด้วยนะ โอ้ย ไม่รู้นะ เดี๋ยว กลับไปก่อนดีกว่ามั้ง ไปตั้งหลักก่อน ถ้าไม่มีป้อมเราไม่ไหวแน่ฮะ มังกรน้ำแข็งมัน มันพ่นแล้วมันติดหนืดนะ มาแล้ว ชิบหาย ต้องเล่นก่อนมั้งเนี่ย มาน้อง ลูกกระสุนยังเหลืออยู่ อุ๊ย มือแตก นี่ไง โดน อีกเม็ดนึง นี่ไงนะ ล่วงไปเว้ย อุ๊ย เดี๋ยว จะหนาวตาย เดี๋ยวต้องรีบไปก่อน เซ็งเลย ผิดแผนครับ ผิดแผนตลอด เดี๋ยวกลับก่อนนะ ต้องไปเตรียมป้อมปืนใหม่ เดี๋ยวมา โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วฮะ แล้ว รอบนี้มีมังกรเว้ย รอบที่แล้วยังไม่มีเลย นะ เดี๋ยวเราเล่นมันก่อนเลยนะ เพราะสุดท้ายไงเราก็ต้องเคลียร์มันอยู่ดีนะ พอเราจะลงไปเก็บไข่ เปิดเลย มาดิ <laughs> มา มีเมื่อไหร่ยัดมา เจอหน่อย เจอกองทัพ ยานเว้ย ยานจันบานน้อง หมดไหมหมด ไม้หมดลังเลย หมดยัง เอ้ย ตัวอ่อน ไอ้นี่เอาอ่ะ เอาอ่ะ มาดิ มามา โอ้ย นกสวย <laughs> จะยิงมังกร แต่บินเข้ามาเองนะ โทษที มา มา เข้ามา ไหลน้อง นี่ไง เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะมังกรนะ เราเล่นนะครับ เฮ้ย คือถ้าเรามาแบบไม่มีป้อมปืนอ่ะ มันจะคนละภาพกันแบบนี้เลยนะ มันจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอน เพราะว่ามาบุกรังมังกรเป็นอะไรที่ยากนะฮะ และยิ่งเป็นมังกรน้ำแข็งด้วยเนี่ย เวลามันพ่นมันติดหนืดนะฮะ แล้วนกเรามันจะบินไม่ออกนะ เราเลยต้องเคลียร์พวกมังกรให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเป็นมังกรธาตุอื่นมัน มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่อันนี้มันธาตุน้ำแข็ง มันติดหนืดนี่แหละประเด็น เอ้ย อ๋อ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  <laughs> เข้ามา นี่ไง ตัวนะ เก็บให้หมด เหมือนข้างล่างจะมีถ้ำนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นอยู่ ไป เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับ เฮ้ย ถ้ำลาวา อย่าบอกนะ ใช่แน่เลย ข้างในจะต้องมีแน่ๆนะครับ ข้างนอกเป็นน้ำแข็งนะฮะเราเจอมังกรน้ำแข็งวันนี้เราเข้าถ้ำลาวามา ข้างในจะต้อง เป็นมังกรไฟแน่นอนนะครับ น่าจะใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าตัวเต็มๆเลยนะ นั่นไง ชัดเจนนะฮะ อันไหน บินโฉบโชว์ คือไม่แน่ใจนะว่า แมปเนี้ยมันจะมีพวกมังกรพิษมังกรไฟฟ้าไหมนะครับ แต่ละแมปมันก็จะมีสัตว์ ไม่เหมือนกันนะครับ บางแมปก็จะไม่มี แต่นี่น่าจะมังกรไฟชัวร์นะ เรียบร้อย มีตัวเดียวเองเหรอ เดี๋ยวลงไปเก็บไข่ก่อนนะ เหมือนจะไม่ค่อยมีมังกรเลย เห็นตัวเดียวเอง หลังเบลอเลย เนี่ย ไม่มีมังกรเลย ข้างนอกเนี่ยมังกรเพียบนะ ข้างในนี่ไม่มีเลย แต่เหมือนรังมันก็จะไม่ค่อยมีด้วยนะ เจออันเดียวเอง มีไหม เฮ้ย แน่ ข้างหน้า ข้างหน้า บินโชว์ตัว อ่ะ เจอแล้วครับ สองรังนะ แต่เดี๋ยวเคลียร์มังกรก่อนแล้วกัน ตัว ถ้ามีแค่ตัวเดียวเนี่ยชิลนะฮะ สบาย ป้อมเปิดเราเอาอยู่ แดงแป๊ดเลย แสง แสบลูกตา โอ้ บังอีก อุ้ยเรือลองสิบ ใช้ได้นะ แต่ถ้าให้ดี ร้อยเก้าสิบ ดีสุดนะ นี่เหรอ เฮ้ย สายมา เฮ้ย มันพ่นไฟ พ่นไฟ พ่นไฟ ร่วงไปเลย ไม่โดนนะครับ แสบลูกตาใช่ป่ะแสบ เฮ้ย เวลร้อยแปดสิบ สวย โหเกือบได้เลยเวลสูงสุดเลย ได้ร้อยแปดสิบนะ แจ่มอะไรอย่างเงี้ย ได้มังกรเวลเยอะมาใช้แล้ว แต่เหมือนมันจะมีน้อยๆนะมังกร เจอไม่กี่ตัวเองมังกรไฟ นี่ เจออีกใบนะ เวลไม่เยอะนะ นี่เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยสองตัว ร้อน ร้อน อะไรล่วงไปนี่ไง
Oh, that's hot. That's hot.
โอ้โห มัน easy กว่าพวกมังกรน้ำแข็งเยอะนะ มันแค่ติดไฟไงมันไม่ได้ ติดหนืด มาเข้ามาน้อง อุ้ยต้นไม้พังหายแล้ว มาเนี่ย ล่วงไป อะไรไปช่วยเพื่อนอ่ะ ช่วยเพื่อนอ่ะ นี่ โอ้มังกรไฟสบายกว่าเยอะนะ เราไม่ติดหนืดเนี่ยเราบินชิว ไม่น่ามีแล้วมั้ง เดี๋ยวออกเลยนะ ออกแล้ว โอ้โหรู้สึกสบายลูกตามากนะข้างในมันแสบตามากนะสีแดงเนี่ย เฮ้ยผมเจออีก รังหนึ่งวะ เฮ้ยเดี๋ยวเงาเงาเงา ตัวอะไร นี่ไงเห็นเห็น เห็นเงายาวเนาะ ไข่เลยจ้า แล้วเพื่อนไม่เยอะเลยวะ โอ้ย มาแล้วแห่กันมาแล้ว เข้ามาดิเข้ามา มีว่าน้อง โอ้ย มาแล้ว กี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยทำไมพวกนี้มันถึกอย่างวะ บินต่ำไว้ครับบินต่ำไว้ บินต่ำไว้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะเวลอะไรเนี่ย ร้อยแปดสิบหรอ อ้วงไปหนึ่งตัวเฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย มาไม่หยุดเลย ผมมันสปอน เร็วเนี่ยเมื่อกี้เราก็ฆ่าไปแล้วนะก่อนเราจะเข้าถ้ำอ่ะ ร่วงไป ไป นี่ไง กลับดีกว่า เหมือนกระสุนเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมใส่ในปืนไว้ ป้อมละหกร้อยนัดนะครับ น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ ยิงแล้ว โอ้ยนี่ไงไม้อะแถมแถมอันนี้มาแถม มาแถม <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะฮะ ไม่น่ามีอะไรละ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ปิด อุปกรณ์กันนะฮะ เปิดไฟ ปิดให้หมดนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไข่เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาฟักแล้วกัน โอเคครับ ก็ภารกิจวันนี้ก็น่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ กลับมาอย่างปลอดภัยพร้อมกับไข่มังกรนะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะก็มีคนคอมเมนต์มานะครับ บอกว่า อยากให้ลองเล่นมอด ก็ผมก็สนใจอยู่นะ อยากเล่นมอดเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวขอทำ ซีรีส์นี้ให้มันจบก่อนละกันนะฮะ ก็น่าจะเหลืออีกไม่กี่ อี พี นะฮะ ก็น่าจะจบแหละ ซีรีส์การเอาชีวิตรอดในแมป valguero นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ติได้ชมได้นะครับ ว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีนะฮะ จะได้แก้ไขนะ แล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้า ก็มาติดตามดูต่อนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ใกล้สุดทางแล้ว โอเคครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้า นะครับ